สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ คือไปงานแห่เทียนแล้วก็เดินไปในบ้าน พอดีเห็นรถเขาคันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอามาเพิ่งมาถึงก็เลยมารีวิวตามสภาพให้พี่น้องได้ชมนะครับ ราคาเป็นราคาก่อนเก็บงานเป็นรถบ้านๆนะครับ มาถึงก็รีวิวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นเวฟร้อยยูบอกนะครับ เอกสารเล่มชุดโอน เอ้ย เอกสารมีเล่มกับมีป้ายทะเบียนนะครับ ยูบอกไม่หัก ภาษี 66 นะครับ ไม่ขาดเกินนะครับ รู้สึกว่ามันจะขาดเดือนกันยานู่นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เครื่องก็เดิมก็แห้งอยู่นะครับ ครับ นี่คือท่อเขานะครับ ผมถามเจ้าของเขานะครับ เจ้าของเขาว่าซื้อมาก็ขี่ใช้งานปกติ แต่ว่าโซ่ราวลิ้นมันดัง ก็เลยจอดไว้ ไม่ได้ขี่เลยครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ น้ำมันก็ไม่มี ผมก็เลยไม่ได้ติดเครื่องนะครับ เขาว่ารับประกันเลย เขาบอกว่าเครื่องดี ไม่ลื่น ไม่หอน แล้วก็ไม่ควันนะครับ แล้วก็ไม่เคยติดพ่วงนะครับ สภาพสีสันก็ตามนี้นะครับ เจ้าของว่ารับประกันเลยว่าไม่ลื่นไม่หอนไม่ควัน แล้วก็ไม่เคยติดพ่วง บอกอย่างนี้นะครับ สามจุดก็ไม่เชื่อมนะครับ เครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ ตัวนี้รีวิวตามสภาพขายตามสภาพนะครับ เบรกหน้าหลังนะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ ล็อกได้นะครับ กุญแจก็มีครับ เข็มไมล์ก็ไม่หัก เข็มน้ำมันก็ไม่หักนะครับ เบรกเติมน้ำมันนะน่าจะใช้ได้เพราะว่าฝืดๆอยู่ครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่อแห้งๆเลยครับ ท่อแบบนี้ตามที่ผ่านๆมาก็ไม่ควันนะครับ รถบ้านๆ คันนี้ขายราคา 7,900 นะครับพี่น้อง ขายตามสภาพ รีวิวตามสภาพนะครับ เวฟร้อยยูบอกนะครับ หรือว่าเวฟร้อยท้ายแหลมนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเอกสารมาให้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ภาษี 66 นะครับ ขาด 4 กันยา 5 กันยานะครับ ถึงจะขาดเกินนะครับ ป้ายทะเบียน 670 นะครับ 670 นะครับ เป็นรถปี 51 นะครับ เป็นรถปี 51 ตัวสุดท้ายนะครับผม เป็นท้ายแหลมตัวสุดท้ายนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถเวฟร้อยท้ายมน เอ้ย รถเวฟร้อยท้ายแหลม หรือว่าเวฟร้อยยูบอกปี 51 นะครับ เอกสารมีเล่มมีทะเบียน ขายตามสภาพนะครับ ราคา 7,900 นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คุยได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อไปนะครับ สำหรับ TFR คันนี้นะครับ เป็นรถปี พ.ศ. 2540 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ รถเป็นชื่อผมเองนะครับ เป็นรถ power แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะว่าผมแพ้แอร์ก็เลยเปิดพัดลมนะครับ จะเปิดแอร์ก็เวลาเราขี่ไปฝนตกอย่างนี้แหละครับ <laughs> ผมถึงจะเปิดแอร์ครับ แต่ว่าถ้าเวลาตัวเล็กมันหลับก็เปิดแอร์อยู่ครับ เวลาตัวเล็กหลับ เวลารถจอดอย่างนี้ก็เปิดแอร์อยู่ครับ ส่วนมากผมใช้จะไม่ค่อยเปิดแอร์ครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับ ลอนสวยๆ นะครับ ขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องดีครับ เครื่องดีครับ ก็ใช้งานประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ล้างนะครับ นี่รีวิวให้ชมตามสภาพ เจ้าของเดิมว่า เจ้าของที่ผมซื้อต่อมาเขาว่าสีเดิมสีแท้ติดรถนะครับ ยังไม่ได้ทำสีนะ สีเดิมอยู่ครับ สภาพก็ตามนี้แหละครับนี่ มันอยู่กับปิกอัพก็เลยขายกับปิกอัพเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาษีมันอยู่ข้างพุ้นตั๊วนี่ ว่าสิมาถ่ายภาษีให้เบิ่ง ภาษีอยู่ด้านโน้นนะครับ นึกว่าอยู่ข้างนี้ ภาษี 69 นะครับ พี่น้อง มาลดราคาอีกอะครับ <laughs> คลิปก่อนน่ะลงไป 139,000 นะ หรือว่า 130,000 นี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้มาขายเป็นกรณีพิเศษ ลดพิเศษครับ 129,000 นะครับ คัสซีสวยงามตลอดลำครับผม ไม่มีปะ ไม่มีดามนะครับ เป็นรถปี พ.ศ. 2540 นะครับ ไมล์ไม่เยอะนะครับ ไมล์ 380,000 นะครับ ภายในก็ตามสภาพนี่แหละครับ ผมใช้งานเองครับ ครับ ไปผู้เดียวก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เมื่อยก็จอดนอนเท่านั้นแหล้ว ประมาณนี้นะครับ ท่านใดขี้เกียจไปหารถมาเก็บมาซ่อมนะครับ เอาตัวนี้ไปเลยนะครับ ใช้งานยาวๆ เลยนะครับ ไปสุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช อุดร ขอนแก่น ชัยภูมิ ก็คันนี้เลยครับ ไปขึ้นเขา ขึ้นเขาจากกาฬสินธุ์ไปสกลนครนะครับ เขาไปปีนเขาอยู่หั่นก็ขึ้นได้สบายนะครับ ไปเขาเหล็กก็ขึ้นได้อย่างสบาย ก็คันเดียวนี่แหละครับ ไปทั่วอีสานก็คันนี้เลยนะครับ เขาวงครับ เขาวง ไปทางเขาวงกาฬสินธุ์นี่ก็ได้ขึ้นเขานะครับ ก็ไปมาแล้วนะครับ ไปสกลนคร อุดร หนองคาย ก็ไปมาแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปก็หนึ่งจังหวัดเลย สองบึงกาฬ พี่น้องทางจังหวัดเลย อันหม่องที่ว่าอำเภอนาแห้วอิหยังเพิ่นเปิดวันพระนั่นนะครับ ผู้ใดใกล้ทางนั้นก็ซื้อรถแหน่เด้อครับ พอได้ไปข้ามไปฝั่งลาวทางนั้น มันแม่นอีหลีบ่ วันพระเขาว่าให้ข้ามไปฟรีนะครับ ก็อยากไปเที่ยวอยู่ทางนั้นก็เลยครับ พี่น้องทางนั้นก็อุดหนุนเด้อครับ สิไปส่งให้ครับผม แล้วก็พี่น้องทาง <laughs> บึงกาฬครับ มื้อหนึ่งเห็นเขาลงทิวทัศน์ทางบึงกาฬ โอ้ย ทิวทัศน์งามงามทางบึงกาฬนะครับ พี่น้องทางบึงกาฬก็บ่ทันได้ไปเล่น บ่ทันได้ไปเที่ยวทางบึงกาฬจักเทื่อนะครับ ส่วนพี่น้องทางอื่นไปหมดแล้วนะครับ ยังทางนี้นะครับบ่ทันได้ไป พี่น้องผู้ใดมีก็ติดต่อมาเด้อครับ กับฤดูกาลนี้นะครับผม พี่น้องทางสวนทุเรียนจั่งซี้ก็บ่ทันได้ไปเยี่ยมอยู่เด้อครับเด้อ พี่น้องผู้ใดทางมีสวนทุเรียนก็ติดต่อมา เดี๋ยวสิไปส่งรถครับพี่น้อง <laughs> ฝากข่าว ข่าวฝากนะครับ เอา มื้อนี้มาอัปเดตคันที่ยังนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมมารีวิวเวฟ 125 เอส รถงามงามครับ รถอาเสี่ยเพิ่นมาฝากขายนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดหมดครึ่งแสน เพิ่นว่าขายแค่ 31,900 นะครับ ก็ตอนนั้น ตอนนี้ก็ยังรอท่าผู้โชคดีอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดรับในราคานี้ได้ก็ติดต่อสอบถามมานะครับผม ถ้าใกล้ๆ นี่ไปส่งให้ฟรีเพิ่นว่าครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 0612812594 คือเก่านะครับผม แล้วก็คันอื่นๆ นะครับ คลาสสิกยกล้อก็ยัง แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่คลาสสิกยกล้อ คลาสสิกน้อย 125 ซีซีนะครับ เครื่องดีดี เครื่องบ่เคยแกะนะครับ ภาษี 68 คันนั้นก็ยังคือกันนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็เวฟ 125 อีกคันนะครับ ที่ว่าภาษี 68 เอกสารเล่มชุดโอนครบ รับประกันการโอน 100 เปอร์เซ็นต์ คันนั้นก็ยังคือกันนะครับ ที่ผมลงราคา 16,900 นะครับ ระบบต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ เข็มไมล์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตร ใช้งานได้เบิดปกติซุอย่างนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ ชุดสีแท้ติดรถ บ่ลื่น บ่หอน บ่ควัน แล้วก็บ่เคยติดพ่วง สามจุดบ่เชื่อมนะครับ คันนั้นราคา 16,900 ภาษี 68 นะครับผม คันนั้นก็ยังคือกันนะครับ แล้วก็เวฟ 100 สตาร์ทมือคันสีเทานะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ สามจุดบ่เชื่อม สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับ ชุดสีแท้ติดรถนะครับ สามจุดบ่เชื่อม บ่ลื่น บ่หอน บ่ควัน ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ คันนั้นก็ยังคือกันนะครับ ผมลงขายไป 16,900 นะครับ สตาร์ทง่ายๆ นะครับ มือไปซูนค่อยๆ ก็ติดนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม สำหรับเวฟ 100 สตาร์ทมือนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ เวฟ 100 ยูบ็อกน้ำเงินดำนะครับผม ที่เป็นล้อทองนะครับ ภาษี 68 เครื่องดี เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เข็มไมล์ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก แตร ใช้ได้ เบาะล็อกได้ ยูบ็อกบ่หัก สามจุดบ่เชื่อม บ่เคยติดพ่วง บ่ลื่น บ่หอน บ่ควันนะครับ คันนี้ราคา 14,900 นะครับ คันนี้ก็ยังคือกันนะครับ พี่น้องท่านใดมักคันใด สนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าพี่น้องผู้ใดมักออโต้นะครับ สกูปปี้ไอปี 63 นะครับ หรือว่าปี 2020 นะครับ เครื่องดีครับ เครื่องดี เครื่องบ่เคยแกะ บ่เคยซ่อมนะครับ รถเพิ่งแล่นได้ 34,000 กิโลนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษี 69 นะครับ รับประกันการโอน 100 เปอร์เซ็นต์นะครับผม เครื่องดีบ่ลื่นบ่หอนบ่ควน บิดฟุ้งแล่นออกจากๆ เลยนะครับพี่น้อง เป็นรถผู้หญิงใช้งานมาก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องมักคันนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อกะ 0612812594 นะครับ ไกลๆ ส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับ พี่น้องมักคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ สำหรับเวฟ 100 คันอยู่เทิงรถนี่นะครับ ราคา 7,900 นะครับพี่น้อง ผู้ใดหารถใช้งาน ติดพ่วงไปไฮ่ไปนา ราคาเบาๆ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ต่อภาษีใช้งานได้เลยนะครับ รถคันนี้ภาษี 66 นะครับ ภาษีขาดเกินเดือน 4 กันยานะครับ ยังอีกโดนพี่น้อง รถกะสภาพสีสันกะงามอยู่นะครับผม ราคาเบาๆ นะครับ 7,900 นะครับ ฟังบ่ผิดนะครับ ฮอนด้าแท้เด้ครับ บ่แม่นฮอนด้าจีนเด้ครับ เป็นของฮอนด้าเลยนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ วงล้อแท้ ซี่แท้นะครับ สามจุดบ่เสื่อม บ่ลื่น บ่หอน บ่ควน บ่เคยติดพ่วงนะครับ ราคา 7,900 สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อใหม่วันหน้าก็สิได้หวนมาใหม่นะครับ จะได้หารถมาให้พี่ให้น้องชมนะครับ ได้มาจั่งใดก็สิรีวิวจั่งซั้น รีวิวไปตามสภาพนะครับ พี่น้องมักพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถทุกคันที่ช่างปัญญาพาทำรีวิวนะครับ ราคาที่บอกไปยังบ่ทันได้บวกค่าส่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ฮู้ว่าพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลคนที่จะมาซื้อนะครับ ก็เลยยังบ่ทันได้บวกค่าส่งนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ทุกๆ รูปหัวใจ ทุกๆ คอมเมนต์ และทุกๆ เสียง ทุกๆ สาย ทุกๆ รอยยิ้มนะครับผม และทุกๆ ท่านที่อุดหนุนทางช่องก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ และที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ติดตามทุกๆ ท่านนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้มาขายรวมฮิตนะครับ ทึ่งกระบะ ทึ่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าผู้ใดสิยกคู่ก็มีราคาพิเศษให้นะครับ ย่านแม่นซื้อปิกอัพแถมมอเตอร์ไซค์พุ้นล่ะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ คุยได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สำบายดี สำบายดี สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ